สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโก ซี เอ็น เอ็กซ์ ตอนนี้ครูปิ๊กอยู่ที่ซัปโปโรนะครับ เดี๋ยวจะพาท่องราตรีกัน เมื่อพร้อมแล้วเราไปหาอะไรทานกันเลย
สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับ ตอนนี้ครูปิ๊กก็อยู่ที่ซัปโปโรอากาศหนาวมากนะครับน่าใส่เสื้อกันหนาวคลุมเย็นมากเลยครูปิ๊กก็จะเดิน รอบๆโรงแรมนะครับ จะเอาประมาณรัศมีห้าบล็อกรอบๆโรงแรม ก็จะดูว่าร้านไหนที่ครูปิ๊กชอบแล้วครูปิ๊กก็จะเข้าไปทานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าร้านไหนจะแจ็คพอตนะครับ ลงไปดูกัน นะครับก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับก็ไปดูว่า ถ้าเจอร้านที่ไหนที่ถูกใจแล้วก็ที่เราชอบกินนะเดี๋ยวเราก็จะแวะนะครับ ก็มีร้านรวงเยอะแยะเลยนะครับ ครึกครื้นช่วงนี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ประมาณอ่าห้าโมงกว่านะ แต่ว่ามืดแล้วนะครับ พอเริ่มมีแสงมีสีตั้งแต่สี่โมงแล้วช่วงนี้มันมืดไปอากาศหนาวมากเลย เย็นมากเลยครับ สั่นเลยอ่ะ เดี๋ยวหาดูก่อนแถวนี้ว่ามีอะไรร้านนี้เป็นไงบ้างครับ น่ากินไหม อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็น take out ก็ไม่น่า ตรงนี้มีโฟมตรงนี้เดี๋ยวคุณพี่ลองดูก่อน อ๋อตรงนี้ก็น่าสนอยู่นะ อ่าเดี๋ยวครูพี่เข้าไปกินร้านนี้ดีกว่า ดูเมนูอะไรบ้าง มีฮอกไกโด เดี๋ยวมันจะเป็นนะครับซาซิมิครูปิ๊กชอบกินนะ ครูปิ๊ก เดี๋ยวเอาเซตนี้ดีกว่าเดี๋ยวครูปิ๊กเข้าร้านนี้ก่อนดีกว่า
ครูปิ๊กเจอแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านของครูปิ๊กข้างในนะครับ ที่ครูปิ๊กเข้ามาทานนะเขาน่าสนใจมาก น่าจะเป็นแฟน กีฬาตัวยงนะครับ ฟุตบอล นะครับ ภาพบรรยากาศ นี่ไง โอ้โห ใครที่เป็นแฟน ก็เข้ามาทานอุดหนุนกันได้นะครับเบสบอล ครูปิ๊กสั่งอะไรเมื่อกี้สั่งได้เมนูมาแล้วนะครับ เมื่อกี้คนขายเขาบอกว่า ตัวนี้นะครับนี่ก็จะมี อ่าสามร้อยเยนนะครับ for appetizing ซึ่งก็ตัวนี้ไงที่ครูปิ๊กนี่ไง appetizing ก็มีเบียร์นะครับ อันนี้ แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็อันนี้เมนูของครูปิ๊กมาแล้ว นะครับว่าน่ากินเชียวเดี๋ยวครูปิ๊กจะลิ้มลองสักหน่อยนะครับ มาดูนะครับว่าครูปิ๊กทานอะไรบ้าง อันนี้เป็น appetizer นะครับ เมื่อกี้ที่เขานำเสนอมา อืม อร่อยรสชาติดีนะครับ ครูปิ๊ก ด้วยบรรยากาศที่มันหนาวอากาศเย็นนะครูปิ๊กก็เลยมีเครื่องดื่มที่มัน น่าจะ warm up ร่างกายได้ดีนะครับ
แล้วก็มีนี่นะครับ น่ากินอยู่ แต่ครูปิ๊กจะผสม อันนี้ลงไปใน ในถ้วยก่อนนะครับ นี่ใครรู้จักบ้าง อะไรเอ่ย
かきフライ一つお願いします。
เรามาก็อยากจะลองหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นข้างนอกอากาศเย็นแล้วก็เบา ครูปิ๊กก็ จะขอกินแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวสั่งเกี๊ยวซ่านะครับ แต่ถ้าสั่งเกี๊ยวซ่าแล้วก็สั่งซาซิมิวันนี้แล้ว ต่อไปจะไม่แตะแล้วนะครับ ทริปนี้จะกินอย่างอื่นครับ ที่มันเป็น Japanese Original อะไรอย่างเงี้ยครับ
でもいいなと思ってたんだけど、
ลูกค้าก็พอมีครับ แต่ครูปิ๊กก็พอจะคุยกับเพื่อนๆได้อยู่ทางนี้
そこまでいいな。いいな。
วันนี้รู้สึกว่าสดชื่นครับ ได้พักกายพักใจ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปตามสวนต่างๆ แล้วก็ จะไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ อันนี้ดูดูดีนะครับ หน้าตาดีรสชาติอร่อยเนี่ย เขาก็เสนอมา สามร้อยเยนเนี่ย เนี่ย เป็นออเดิร์ฟนะครับ กินกับ เครื่องดื่มอร่อย ยังไงเดี๋ยวก็ ลองชิมอันนี้ให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะปิดแล้วนะครับ อืม มันจะเป็นเนื้อ อืม เอ่อ เป็น เอ่อ นั่นเป็นทูน่า เนื้อทูน่านะครับ เนื้อทูน่าสดๆ พี่ก็จะเอาคลุกกับน้ำจิ้ม ครูปิ๊กชอบทานอยู่แล้ว อืม ซอส อื้อหือ เยี่ยม อร่อยมากครับ โอเค แล้วเจอกัน หมดไปแล้วสำหรับทูน่าเนื้อหวานๆ อันนี้นะครับ หมดไปแล้ว ก็เหลือแต่เนี่ยครูปิ๊กก็ สั่งเกี๊ยวซ่ามานะครับ น่ากินใช่ไหมครับ ก็น่ากินอยู่นะ นี่ก็จะ ทานเกี๊ยวซ่าก่อน จะกินอะไรไม่เยอะ มื้อเย็นทานอะไรไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเครื่องดื่มหมดแล้วก็ยังติดใจอยู่รสชาติดีมากนะครับ จะสั่งเครื่องดื่มต่อ อันนี้เดี๋ยวจะชิมเกี๊ยวซ่านะครับ แล้วก็ ก็จะเดินแถวนี้นิดหน่อย แล้วก็น่าจะไปพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้น่าจะทัวร์ยาวนะครับ ยังไงก็ ตอนนี้มันประมาณหกโมงครับ แต่ว่ามืดแล้วนะครับ อากาศข้างนอกเย็นมากเลยอ่ะ บ้านเราก็คงประมาณสี่โมงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู plan ครูปิ๊กนะครับ ว่าครูปิ๊กไปไหนบ้าง แล้วจะส่งข่าวให้ฟังนะครับ สรุปแล้วร้านที่ครูปิ๊กทานนะครับ ก็เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลยนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ เจ้าของร้านนี่เป็นเอ่อ เอฟ ซี ของเบสบอลกีฬาเบสบอลตัวจริงเลยนะครับ แล้วก็ตอนเมื่อกี้ตอนไปทานเนี่ยประมาณหกโมงก็คือ ลูกค้าไม่ ไม่เยอะแต่ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเลิกจากงานแล้วเขามา relax นะครับ ข้างในก็เต็มแล้วนะครับ อาหารอร่อยสรุปแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคุณพี่จะเดินไปออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือร้านนี้นี่เองนะครับนี่มองด้านข้างเมื่อกี้ครูที่ครูปิ๊กถ่ายมา ตอนนี้เห็นไหมครับจะสวยว่า มีลูกค้าเริ่มเต็มแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งหกโมงกว่าเองนะครับ มืดแล้วนะครับ แสงสี เหมือนบ้านเราช่วงนี้นะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวเขาเป็นฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เปลี่ยนสีที่ครูปิ๊กจุดประสงค์มาก็คืออยากมา relax นะครับ ใบไม้เปลี่ยนสี นี่ ร้านรวงต่างๆเริ่มมีแสงสีแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มาจบที่ร้านที่ครูปิ๊กนั่งเมื่อกี้อาหารอร่อยนะครับ พนักงานแล้วก็เจ้าของร้านเป็นกันเองมาก
ก็มาชมบรรยากาศตามข้างทางกันนะครับ
เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเวลาครูปิ๊กเดินตรงเนี้ย ตอนนี้ครูปิ๊กก็เดินไปหลังจากรับประทานอาหารแล้วนะครูปิ๊กก็เดินชมนกชมไม้ชมเมืองไปเรื่อยๆแต่เชื่อไหมครับว่าครูปิ๊กไม่รู้สึกว่ามันจะกลัวอะไรเลยครูปิ๊กมาคนเดียวนะ ดูมันแบบ ดูมันเหมือนบ้านเราอ่ะเดินไปแล้วเราก็ enjoy กับการมองการชมผู้คนก็ไม่น่ากลัวนะครับ friendly ดีมากเลย เดี๋ยวครูปิ๊กจะเดินกลับทางโน้นนะครับ
ครับก็เป็นช่วงเย็นนะครับที่ครูปิ๊ก ออกหาอะไรทานนะครับ แล้วก็เดิน บริเวณรอบรอบโรงแรมที่พักนะครับ รัศมีห้าบล็อกนะครับ พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนบ้างติดตามนะครับ